3 ทักษะสำคัญเพิ่มโอกาสในชีวิตของสันติ你也可以有 1. ภาษาคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าภาษาเนี่ยคือหนึ่งสิ่งที่ทำให้สันติได้พบเจอกับผู้คนแล้วก็เรื่องราวมากมายในชีวิต ในโลกของความเป็นจริงก็คงไม่ต่างกันครับ การได้รู้ภาษาที่มากขึ้น คือการเพิ่มโอกาสให้เราได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลและรู้จักกับผู้คนมากมาย ถ้าภาษาที่น่าสนใจในสมัยนี้ก็คงหนีไม่พ้นภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส แล้วก็สเปนครับ 2. การสื่อสารในช่วงต้นของการก่อร่างสร้างตัวเนี่ยผมเห็นได้ชัดเจนมากเลยว่าสันติมีความ extrovert สุดๆ สื่อสารตรงไปตรงมากล้าเข้าหาคนมากๆ ซึ่งการสื่อสารที่ฉลาดมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน อาจจะทำให้โอกาสที่มีอยู่น้อยนิดเพิ่มขึ้นมาได้มหาศาลเลย และในส่วนนี้ก็จะเกี่ยวโยงกับข้อสุดท้ายด้วยครับ ซึ่งก็คือความกล้าได้กล้าเสียนั่นเองครับ การลงมือทำอะไรสักอย่าง ถ้ากลัวที่จะเริ่มต้น ลองคิดแค่ว่าถ้าทำแล้วจะเสียอะไรไป จะกลับไปจุดไหนในชีวิต ซึ่งความโชคดีในความโชคร้ายของสันติเนี่ยก็คือเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะกลับไปในจุดเดิม ที่เริ่มมาจากการไม่มีอะไร เขาจึงกล้าได้กล้าเสียมากกว่าคนอื่น อย่างเช่นการลงทุน 1 ล้านที่เอาไปแลกเงิน 20 ล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใครตัดสินใจได้ง่ายๆแน่นอนครับ และ 3 ทักษะที่ผมพูดมานี้ฟังดูเป็นเรื่องธรรมดารอบตัวมากๆ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต คุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาได้แน่นอนครับ และถ้าชอบคอนเทนต์การงานพัฒนาตัวเองสำหรับเด็กจบใหม่ First Jobber ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับ